เดี๋ยวมาดูทีวี SAMSUNG เครื่องนี้นะครับ เป็นทีวีจอแก้วนะครับ หน้าจอขึ้นแบบนี้เนี่ย จอต้องเสื่อมแน่นอนเลยนี่นะ เห็นไหม <laughs> จริงหรือเปล่านะ โอ้เนี่ยเห็นไหม อ่ะนะโอ้ วุ่นวายไปหมดเลยนี่ น่าจะเป็นที่จอเสื่อมนะครับ ดูดูดูตอนปิด เห็นไหม มันมาเป็นจุดแบบนี้ มันจะเป็นในลักษณะของการจอเสื่อมนะเพื่อนเนี่ย เปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ เออแบบนี้มันจอเสื่อมนะ มันเป็นจอขนาด ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ซึ่งมันเป็นแสงลงแวบ เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการจอเสื่อมนะเพื่อน และมันก็เป็นสีเขียวค้างด้วยนะครับ เมื่อมันเป็นในลักษณะนั้น จอมันเสื่อม นะครับ เราสามารถที่จะใช้ไฟมากระตุ้นจอได้ไหมนะครับ คงต้องลองดูนะฮะ แล้วก็มันจะมีอาการแทรกซ้อนอยู่หลายอาการอยู่นะครับ ทีวีเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามาซ่อมอาการในส่วนของอาการแวบๆแบบนั้นนะ มันจะหายหมดนะ บางทีมันมีภาพหด มันมีภาพเลื่อน มันมีอะไรเยอะแยะเลยนะเพื่อนนะ มันจะซ้อนๆอาการอยู่นะ ทีนี้หลักใหญ่ใจความมันจะทำให้มีภาพก่อน มันต้องทำให้ภาพมันมี เราค่อยไปซ่อมในส่วนที่เหลือนะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเครื่องนี้มันจะได้ไหม มันจะได้ผลไหมนะครับ เพราะว่าเครื่องก็นานแล้วนะ ทีนี้ จอก็ถือว่านานแล้วล่ะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า คงจะต้องลองดูนะเพื่อนนะ มาลองดูกันดีกว่า นะครับ ว่ามันจะใช้กับเครื่องรุ่นนี้ได้ไหมเพื่อนนะ อันดับแรกนี่เอาไฟมาเข้ามาเผาไส้หลอดมันก่อนนะเพื่อนนะ ใช้ไฟสักแปดโวลต์นะ มาลองดู แล้วก็มาวัดดูว่า ค่าความต้านทานมันจะเท่าไหร่นะเพื่อนนะ มันมากแค่ไหน มันน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ย ไฟแปดโวลต์นะเพื่อน เข้ามาที่ไส้หลอดนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวลองมา ดูว่าค่า K มันเท่าไหร่ ค่า ความต้านทานแคโทดกับกริดหนึ่งเนี่ยมันได้กี่ K ได้กี่โอห์มอะไรในนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันคงจะต้องแย่แน่ๆนะเพื่อนนะ <laughs> เพราะว่าในลักษณะนี้จอเป็นจุด ในเวลาปิดแล้วเป็นจุดอยู่ที่จอแล้วเนี่ยมันโอ้โหค่อนข้างที่จะ ชักจะแย่แล้วนะฮะ เอ่อเอา หนึ่ง เค ตั้ง หนึ่ง เค นะตั้งมิเตอร์ หนึ่ง เค นี่แหละนะครับ แล้วลองดูนะฮะเพื่อน จะเป็นยังไงนะครับ อ่ากว่าจะจัดมุมมิเตอร์ลงตัวได้นี่นะ มิเตอร์ตัวนี้มันสะท้อนแสงนิดหนึ่งนะเพื่อน โอเคนะครับตั้งที่ หนึ่ง เค นั่นนะนะ โอเคครับทีนี้ก็ปล่อยไฟเข้ามาที่ไส้หลอดที่เรียบร้อย เฮ้ยมันมากกว่าแปดโวลต์แล้วเว้ยเนี่ยเออนี่แปดโวลต์ <laughs> เมื่อกี้มันเก้า โอเคนะครับทีนี้ ลองวัดที่กริดหนึ่งนะกริดหนึ่งกับแคโทดนะเพื่อน มันจะได้ค่า K เท่าไหร่นะครับ แคโทดมีสามอันนะนี่กิจหนึ่งนะเพื่อนนะกิจหนึ่งตรงนี้นะครับ หนึ่งสองนับจากด้านล่างขึ้นมาขาที่สองจากด้านล่าง ได้เท่าไหร่เนี่ย นี่เหรอ นี่เหรอ อ่าไม่เห็นไม่เห็นวัดวัดวัดเคมันสูงไปอ่านไม่ออกเดี๋ยวมาที่คูณสิบนะ คูณสิบโอห์มนะเพื่อนคูณสิบโอห์ม เห็นไหมอ่าดูดู มันจะอ่านได้เท่าไหร่ อย่างนี้นะเข็ม สองร้อยโอห์มนะสอง สองเค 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 อ่ะ สองเค ใกล้เคียงกันนะฮะ อ่ะทีนี้ ดำเนินการกระตุ้นมันนะครับพอกระตุ้นแล้วเรามาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ยังไงนะ ลองกระตุ้นกันเลยนะฮะ <coughs> จะได้ผลหรือเปล่า ดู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 เรามาดูกัน กระตุ้นแล้ว อ่า กระตุ้นแล้ว นะครับ การกระตุ้นจอผมเคยทำเป็นคลิปไว้อยู่นะเพื่อน เรามาดูว่า จอนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ปั๊บ กระตุ้นจน จนการอาร์คข้างในมันหายไปมัน หายไปแล้วนะครับมันมันเริ่มจะหมดแล้วนะ เพื่อนอาจจะต้องใช้วิธีการคว่ำหน้าของทีวีลงนะฮะ โอเคโอเคพอแล้ว มันมันจะมีแสงอาร์คข้างในนะเพื่อนนะมันจะมีแสงอาร์คอยู่ข้างในนะครับ อาร์คข้างในนี่นะโอเคนะ อ่าทีนี้อ่าเรามาดูว่ามันจะขึ้นไหมนะครับเพื่อนนะ มาดูนะครับ คูณสิบนะฮะ เอ่อเอ่อเมื่อเมื่อ เมื่อก่อนหน้านี้ สองเค นะฮะ มาถึงตอนนี้ละได้เท่าไหร่ ว่ามันก็ไม่ไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่นักนะครับ มันก็แค่เกือบ สองเค นะ <laughs> เออ เออนะครับ ไม่ดีมากนะเพื่อน เอาใหม่ไหมเอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับ เอาอีกสักรอบ ผมว่ามันต้องโอเคนะทีนี้ เอาอีกสักรอบให้มันดีๆหน่อย นะครับ อ่า มันจะเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่าครับ จริงๆแล้วมันก็หมดแล้วนะ โอเคนะครับ อ่ะเราลองวัดใหม่ครั้งหนึ่งนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้เกือบ สองเค นะฮะเดี๋ยวมากระตุ้นใหม่ครั้งหนึ่งมันจะเป็นไง มันก็ มันก็ดีขึ้นนะนะมันก็ดีขึ้นอยู่ นิดเดียว <laughs> โอ้มันคงเสื่อมมากนะเพื่อน เสื่อมมากแล้วล่ะ โอเคนิดเดียวแล้วมันจะเป็นยังไงเอาเดี๋ยว แม่ต้องลองแล้วเนี่ย ดูภาพก่อนนะ ใช้งานได้ไหมนะครับ กระตุ้นไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสื่อมมากเลยนะตัวนี้นะ จนมันเป็นแสงจุดออกหน้าจอเนี่ยถือว่ามันเสื่อมมากเลยนะเพื่อนนะ นะครับถือว่ามันเสื่อมมากแล้ว เพื่อนก็ลองสังเกตนะการที่จะกระตุ้นจอนะครับก็ต้องดูด้วยว่าสภาพจอเป็นยังไงมันไม่ใช่ว่ามันจะได้ทุกอันเลยนะ <laughs> ทีนี้ก็คงจะต้องลองนะ หลังจากกระตุ้นแล้วบางเครื่องมันจะมีเสียงแตกปอแปะปอแปะเด้อ ซึ่งมันเป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ได้ไหม อืมไม่ไม่ดีขึ้นมาก <laughs> ให้ดูหน้าจอเนี่ยครับก็รู้สึกว่ายังพอดันไปได้อยู่นะเพื่อนนะเนี่ยมีเวอร์ด้วยเห็นไหม นะครับพอดันไปได้อยู่นะ นะ นะครับกระตุ้นจอแล้วดันไปได้อยู่สักเล็กน้อยอยู่นะเพื่อน ภาพก็ไม่ได้กระพริบอะไรนะครับ สีสันก็มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับนี่ก็คืออาการจอเสื่อมแล้วใช้วิธีการกระตุ้นจอก็พอคืนมาได้อยู่ตัวนี้ก็คงไปซ่อมในส่วนของภาคเวอร์นะซีมันเสื่อมอยู่ นะครับก็คงจะออกมาได้ ก็พอดูได้อีกอยู่นะครับเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ ในส่วนของเวอร์มันจะมี C อยู่ข้างในเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนก็เปลี่ยนซะนะครับ นะ นี่นะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้นะเพื่อน บังนะครับบัง นี่ฝุ่นยังไม่ได้เป่าเลย เพราะว่ามันมันต้องทำให้มันมีภาพออกมาก่อนเนี่ยนี่ไงครับ นี่นะอยู่ข้างในเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ ร้อยไมโครห้าสิบโวลต์นะเพื่อเปลี่ยนตัวนี้ออกไปนะเพื่อนนะ แล้วก็มาดูภาพกันอีกทีหนึ่งเปิดลองไว้สักระยะหนึ่งนะครับ นี่ก็คือการกระตุ้นจอภาพมันก็ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ ก็คือนิทานเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่าทำภาพให้มันได้ก่อน ให้มันเป็นภาพก่อนแล้วค่อยมาซ่อมเวอร์นะครับ บางคนไปงมซาวซ่อมเวอร์ก่อนเห็นมันเป็นเส้นภาพทำทีหลังในบางทีทำภาพมันไม่ขึ้นเนี่ย พอมันภาพมันไม่ขึ้นแล้วมันก็ เสียเวลาเนี่ยเพื่อน เป็นอย่างนั้นเนี่ยบางคนนี่โอ้โหดูแลทำความสะอาดอะไรอย่างดีจบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทำแล้วมันภาพมันขึ้นไม่ได้ จบเกมเลยเพื่อน <laughs> แบบนั้นเนี่ยเพื่อนแล้วผมไปเปลี่ยนสีก่อนมันจะเป็นยังไงเนี่ย ทีนี้ก็เนี่ย ตัวที่ถอดออกมาจากในเบอร์เนี่ยนะครับ มันจะออกสีสีน้ำตาลหน่อยนะสีตับหมูนะครับเนี่ย <laughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยตัวใหม่เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่ไง สีเหมือนกันเลยเห็นไหมครับอ่ารู้สึกว่ามันจะเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอว่ากันไปนะครับนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับมันจะยี่ห้อไหนก็ใส่ไปเถอะนะครับแจ๋วคือเก่านะ นี่ก็คือการทำงานแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อนการทำงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยการทำงานอิเล็กทรอนิกส์นี่มันจะมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งคือมันต้องวัดไฟตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นโอ้มันมีเสน่ห์มันสุดยอดจริงๆนะเพื่อนนะ ค้นหาจุดเสียมันก็ว่ามันสนุกนะผมว่านะเพื่อน นะ เพื่อนอาจจะต้องเรียนวิชาอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็วิชาดูหมอด้วยหมอ <laughs> นะครับเพื่อนนะดูหม้อดูหม้อนะครับนะ เอามาควบคู่กันก็ได้นะเพื่อนนะ เออตั้งกันห้าเอาร่างทรงมาเดาหาเนี่ย จะได้หรือเปล่านะเพื่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ มีวิชาหมอดูเนี่ยเนี่ย ผมว่ามันจะง่ายนะผมก็กะว่าผมจะไปเรียนอยู่วิชาเนี่ยนะครับ วิชาพายกระซิบอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นเขาเล่าเล่ามา ดูข่าวทีวีที่ว่าเด็กหายอะไรนะนะ มีร่างทรงเยอะเลยถ้าเกิดว่าเราไปเรียนวิชาพวกนี้มาเนี่ยนะเวลาเราค้นหาจุดเสียเนี่ยผมว่ามีตรงมิเตอร์นี่คงไม่ได้ใช้นะเพื่อน เออเข้าทรงซ่อมเลยทีวีนี่ เอาตัวไหนมาเสีย ตัวนี้นะมันเสีย ประมาณนี้เพื่อนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสนุกอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนนะ <laughs> แต่ว่าความเป็นจริงมันก็คงไม่เป็นอย่างนั้นนะตัวนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ มันไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่อย่างใดนะนี่นะ เออเพื่อนสามารถที่จะทำซ้ำได้วิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็คือมันสามารถทำซ้ำได้นะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกันนะฮะเมื่อเครื่องนี้มันเสียของเพื่อนก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนก็ทำซ้ำได้ ทำเหมือนช่างวิทย์ทำนี่แหละนะครับแล้วก็อย่าลืมย้ำวงจรให้ลูกค้าด้วยนะครับเผื่อมันหลวมเนี่ยขี่รถมาไกลนะเพื่อนเป็นแบบนั้นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่แม่ส่งเอ็มลงเอ็มร้อยมาให้ดื่มนะขอบคุณมากเลยครับ เอฟ ซี ไม่ต้องมาหาก็ได้นะครับช่วงนี้มันเป็นยุคโควิดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยงานมันล้นอยู่นะครับเพื่อนนะ เอฟ ซี มาคงไม่สะดวกต้อนรับนะครับ ว่ามันโอ้งานมันล้นนะครับช่วงนี้ผมต้องทำงานด้วย ในกรณีนี้นะครับที่ผมอัดคลิปวิดีโอไปด้วยคือผมทำงานไปด้วยนะเพื่อนเป็นแบบนั้นนะครับ คลิปวิดีโอไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยการตั้งใจที่จะสร้างเป็นวิดีโอนะเพื่อนนี่ก็คือตั้งใจทำงานแล้วมันก็เกิดเป็นวิดีโอขึ้นมานั่นเองนะครับ เป็นแบบนั้นนะฮะคือทำงานไปด้วยบ่นไปด้วยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆก็ดูไปนะครับเป็นแนวทางนะครับเพื่อนมันเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ <laughs> มันมันเฮ็ดสั่งคลิปวิดีโอได้นี่เฮ็ดงานมันเกิดเป็นวิดีโอขึ้นมาเอาเองมันนี่แหละ จบคลิปวิดีโอนะครับ ภาพออกมาสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ก็คิดว่าน่าจะใช้ไปได้อีกสักระยะนะครับ
ปีสองปี
โอ้ยเอาจะเอาปีสองปีปานันบปา <laughs> โอเคนะครับ จบคลิปวิดีโอนะครับ ก็กลับบ้านแล้วอยู่ตั้งรถปะโอ้ ไปแล้ว บ๊ายบายเด้อผู้สาวเออ